อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ วิธีลบพุงนะครับ มีดเริ่มเป็นพุง นะครับ มีดเริ่มเป็นพุง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เราต้องถูยังไงนะครับ เทคนิคนี้นะครับจะทำให้ไม่บาด หน้ายางนะครับ การแต่งนะครับ การถู ลบพุง เราต้องเริ่มถูจากทางด้าน บนนะครับ ไล่ระดับลงมานะครับ จนถึงข้างเดือย ทำไมต้องถูทางด้านบนนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาถู ตรง ข้างเดือยเลย ตรงข้างเดือย คมมีดมันจะบางอยู่แล้วนะครับ พอเราใช้หินหยาบถู ทำให้ ไม่หมดนะครับ รอย ที่เป็น พุงขึ้นมานะครับ มันก็จะ ไม่สวย มีดถ้าเป็นพุงจะจิกหน้ายางไม่สวยนะครับ มันจะตั้งยากหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ กรีดเสร็จก็มา แต่งมีดนะครับ เราต้องถูทางด้านบนให้ พุงมันลบออกก่อนนะครับ ผมจะถูสุ่มคมเยอะนะครับ เพื่อไม่ให้ พุงมีดบาดหน้ายางนะครับ ถ้า สุ่มน้อยๆมันจะบาด มันจะบาดง่ายมากนะครับ แล้วเราต้องเวลาเรากรีดเราต้องเอียงมีด พอเอียงมีด ทีนี้ น่าจะไม่เสมอนะครับ แต่จะสิ้นเปลืองหินหน่อยนะครับ ถ้า ใครที่ไม่อยากใช้หินถูนานๆก็ใช้หินเจียนะครับ เจียออกก็ได้นะครับฝั่งนี้ แต่อย่าให้ถึง ตรง ข้างเดือยนะครับ ค่อยๆเจียนะครับ อย่าอย่ากดหินเจีย ถ้ากดหินเจียมันจะเกิดความร้อนแล้วทีนี้ คมมีดมันจะอ่อนนะครับ เดี๋ยวนี้การแต่งมีด เขา การตีมีดเขาก็ ทันสมัยขึ้นนะครับ การชุบแข็งก็จะชุบกับไฟฟ้านะครับ มีดมันจะ ไม่ เลอะน้ำมันเหมือนกับเก้าเก้ารุ่นดังเดิมนะครับ เก้าเก้ารุ่นดังเดิมจะชุบน้ำมันแล้วทีนี้มัน ดูไม่สวยนะครับ ความคมก็ไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นมีดที่ ชุบแข็ง ด้วยไฟฟ้านะครับ คมมีดมันจะคมเสมอนะครับตลอด ของ ใบมีดเลย แล้วมันจะเป็นเหมือนกับแม่เหล็กนะครับ นะครับรอยรอยรอยที่สึกนะครับ รอยที่สึกจะเห็นเลยนะครับดำๆเนี่ยนะครับ ที่เราถูแล้วเราลบออกเห็นไหมครับนี่นะครับ แต่ยังไม่ถึงข้างเดือยนะครับ แต่ถ้าเราถูอย่างนี้นะครับถูในลักษณะอย่างนี้ มันก็ จะหมดเร็วนะครับแต่ว่าคมมีดมันจะเอียงไป หาหน้ายางนะครับทำให้บาดหน้ายางง่าย ผมจึง แนะนำให้ ถูแบบสุ่มนะครับสุ่มคม ของผมผมจะสุ่มเยอะนะครับแต่ที่แต่ง ให้ทางร้านก็จะสุ่มน้อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยว จะกรีด ความรู้สึกมันจะกรีดเหมือนมีดไม่ กรีดไม่เข้านะครับ มันต้องฝึกก่อนนะครับถึงจะ กรีดได้ นี่ครับค่อยๆระดับไล่ระดับมานะครับใกล้ ใกล้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงโคนเดือยแล้ว ต้อง ถูนะครับไล่ระดับมานะครับค่อยๆเบียดมา จนถึงข้างเดือย ถ้าเราถูข้างเดือยเลยมันจะเป็นพุงนะครับมันไม่หายเป็นพุง เริ่ม ใกล้เข้ามานะครับ ที่ข้างเดือย ตอนนี้ใกล้นะครับ ถู ใกล้กับข้างเดือยมาก ฝั่งทางด้านในนะครับก็ จะตั้งหินให้เสมอนะครับ ถูให้รอยที่ พับเข้ามาทางด้านในนะครับ ให้มันออก มันจะบางนะครับ วนหินก็ได้ เอาแค่พอมันหลุดออกนะครับ ทีนี้เราก็ กลับ ไปถูทางด้านนอกเหมือนเดิม พุงมีดไม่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 ควรนะครับที่จะ ให้เป็นพุงเยอะนะครับมันจะแต่งยาก พอเริ่มเป็นพุงเราก็เริ่มแต่งเลย มันจะ แต่งง่ายนะครับ เวลาลบพุงมันจะ หมดเร็ว แต่ถ้า เป็นพุงเยอะ หินก้อนหนึ่งเอาไม่อยู่นะครับ มาถึงข้างเดือยนะครับต้อง ค่อยๆนะครับอย่าให้โดน ข้างเดือย ต้องออกแรงกดด้วยนะครับ ตอนที่ถู ถ้าเราไม่ออกแรงกดหินจะ กินเหล็ก ช้านะครับ แต่ตรงข้าง เดือยตรงนี้ต้องค่อยๆนะครับ อย่ากดเยอะ เห็นนะครับ มัน เริ่มที่จะ หมดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นอยู่นะครับ พุงมีด ตรงนี้นะครับ ก็ไล่ระดับจากนี่มาเลย ตั้งให้ถนัดนะครับ ถู ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวกลับไปถูทางด้านในอีกนิดนึง ถ้าดูจากทางด้านในจะเห็นเลยนะครับ ว่า มีดเป็นพุงนะครับ แต่ถ้าดูจากทางด้านนอกจะไม่เห็น แล้วก็เหลืออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะ ถูให้ ให้หมดนะครับ ต้องลบ พุงออกให้หมด เหลือนิดเดียวนะครับ มีวนหินเพื่อ ให้หลุด เนื้อเหล็กหลุดออก ที่มันบางมัน จะพับเข้ามาทางด้านใน ทีนี้เราก็ ถูต่อนะครับ โอเคนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ การลบพุงมีดนะครับ มันจะไม่เป็นพุงแล้วนะครับ ก็ต้องถูนะครับ ถ้าใครที่ ถูทางด้านในนะครับ ก็ต้องเริ่ม ถูจากทางด้านบนนะครับ ค่อยๆไล่ลงมานะครับ แต่ของผมผมจะเน้นถูทางด้านนอก ไม่คมมีดออกทางด้านนอกนะครับ ค่อยๆถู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 นะครับ ถู ให้ เหล็กมันลบออกนะครับ มันจะสึกค่อยๆสึกลงสึกลงนะครับ เหมือนกับ ตอนที่ผมถูให้ดูเมื่อกี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ ในคลิป ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิป ต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ